เดี๋ยวเรามาทำสเปคชาติเจริญทรัพย์ของ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ว่าสเปคเขาเป็นยังไงครับสำหรับใช้ซันนี่ อธิบายสเปคให้หน่อยสิกี่ roller กี่ตัวครับ
สเปคอะไรครับ สเปคอะไรครับ
<laughs> อ่า
อะ สเปคอะไรอ่ะ
อ่า
อะ
roller กี่ตัวเนี่ย
ฮะ
roller กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว อ่า ใช้เครื่องอะไรครับ
ฮะ
ใช้เครื่องอะไร
คนคูโบต้า
<laughs> โอ้ยเสียชื่อเขาหมดเลย
มิตซูบิชิ
อ่ะ อ่ามิตซูบิชิครับเครื่องครับ
ซี เอ็ม ห้าสิบ
ซี เอ็ม ห้าสิบ
อ่าสี่สูบความเร็ว
อ่า
ร้อยห้าสิบเอ็ดแรงม้าวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที
อ่า
ไดแท็กแปดสิบเซน roller แปดตัว carrier สอง
อ่า
ตัวเดินขายาบ้า
ตัวเดินตัวเดินอันตรายนะ
อันตราย
อ๋อขายยาบ้า
อ่าปั๊ม เค เจ็ด วี
อ่า
หลอดไฟ แอล อี ดี กระบอกดำ
ตูดลาย
ตูดตูดปั๊มเอานะไม่ไม่ใช้ติ๊กเกอร์นะ
อ่า อ๋อ ตูดตูดปั๊มเอาเป็นอ่าอ๋อเล็กอ่า
อ่าเหล็กรอเข้าไปเลยนะ อ่า
อ่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะ อ่า สี่ล้านมีทอนเยอะ
สี่ล้านมีทอนเยอะ
สี่ล้านได้เทรลเลอร์
สี่ล้านได้เทรลเลอร์เหรอ
เดี๋ยวผมจะไปทางอู้อู้
ฝนจะมาแล้วเนี่ย ฮะ โอเคอู้
ไม่ทัน
ไปเลย
ไปจอดที่นี่มาเลยเมื่อกี้
จะทิ้งไว้หรอบ่
มาเลย
ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวถ้าฝนตกจะนี่มันอยู่ตรงนี้เลย
โอเค เดี๋ยว
ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปไอโม่ก่อน
ครับครับครับ
ต้องรีบกลับก่อน
ฟังสเปคของชาติเจริญทรัพย์ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูอ่า ใกล้ๆกัน เรามาดูมุมนี้ครับ ห้ามห้ามอยู่ใกล้เอ่อ แมคโครเยอะนะข้างหลังอ่ะเขาจะมองไม่เห็นครับ เวลาเขาสวิงมาเนี่ยจะมองไม่เห็น แต่เรา ชำนาญการแล้วแหละ โอ้ แผนที่อินโดนีเซียครับ เดี๋ยวเขาก็จะลงไปทลายครับพวกนี้เขาไม่เก็บไว้อย่างนี้หรอกถ้าอย่างนั้นงานไม่ผ่าน โอ้ดินเลย ตักผสมไปเลยครับ ไปแล้ว ดูฟันเขานะ ฟันเขาจะกุดๆครับ